และนี่ก็คือ ด้วงสาคูที่เราทำการล้างท้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยฟักทอง เนี่ยฮะ นี่น้องจะเหลืองอร่ามเลย เนี่ยตัวเหลืองอร่ามสวยงาม ตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์เหลืองอร่ามสวยงามเลยทีเดียว เพราะว่าน้องได้กิน เนื้อฟักทองเข้าไปทั้งคืนทั้งวันเลย นี่ฮะ เพราะฉะนั้น ลูกค้า เอฟ ซี ของ โปรตีนจากหนอน เตรียม โอนเงินจากกระเป๋า ของลูกค้ามาให้ E-FARM LAMPHUN ด้วยนะจ๊ะเพราะว่าเราจะส่งให้แล้ว วันพรุ่งนี้ นะครับใครที่ ชื่นชอบแล้วก็สนใจ เป็น เอฟ ซี ของโปรตีนจากหนอน นะครับสามารถที่จะสั่งไว้ก่อนได้ที่ E-FARM LAMPHUN นะจ๊ะ ด้วงสาคูของ E-FARM LAMPHUN เหลืองอร่ามเชียว และนี่คือด้วงสาคูที่ผ่านการลวก แล้วก็แช่น้ำแข็งเรียบร้อยนะครับแช่น้ำเย็นน้ำแข็งนะครับ ก่อนที่จะเข้าฟรีซ ในช่องฟรีซ นะฮะเพื่อที่จะส่งให้กับ เอฟ ซี ของ ด้วงสาคู ของ E-FARM LAMPHUN กันต่อไปนะจ๊ะ